เออช่วยด่าให้เต็มที่ส่งมาว่าจะด่าใคร <laughs> เออส่งมาจะเล่นงานใครบอก เออเห็นไหม แล้วคิดดูที่จะไปสอนสั่งคนอื่นเขาอ่ะเออไปสอนสั่งคนนี้ระวังนะคนนี้ไม่ดีคนนู้นก็ไม่ดีเออ นิสัย คบคนให้ดูด้วยนะครับอย่างพวกนี้โอ้โหดูตัวเองก่อนนะครับนะ พูดเนี่ยมันเหมือนกับด่าตัวเองเหมือนเหมือนนั่งอยู่หน้ากระจกอะแล้วก็พูดด่าด่าคนไม่ดีอะ <laughs> เออด่าไปแต่ว่าไอ้เฮ้ยนั่นก็กูทางนั้นนี่หว่าเนี่ยเออ ที่พูดนิสัยนิสัยต่างๆออกมาเนี่ยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้อ้าวก็กูนี่หว่ากูทำทางนั้นเลยนี่หว่าลูกกูก็ด้วยนะ เออ เออก็แปลกนะ ที่เขาด่าที่เขาพูดมาเนี่ย มันเข้าตัวทั้งนั้นเลย เอฟ ซี นะเข้าตัวเขาทั้งนั้น ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เขาไปพูด ด่าคนไม่ดีเนี่ยอย่าไปด่าเลย ต้องด่าคนดีมันถึงจะไม่เข้าตัวนะเออด่าเขาดีแบบนู้นดีแบบนี้โอเคไม่เข้าตัวแต่ถ้าด่าคนชั่วเนี่ยเข้าตัวเขาทั้งนั้นเลย เขาทำมาทุกอย่างเลยที่เขาพูดมา ทุกรูปแบบ เออไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวง เออเป็นการ หลอกลวงเป็นการพูดโกหกนะครับเอออิจฉาตาร้อนนี่มันใช่ทั้งนั้นเลยมันใช่ทั้งนั้นเลย เขาทำทั้งนั้น มันผ่านหมดแล้วอ่ะ ถ้า ถ้าเป็นวิชานะเขาถือว่าเขาผ่าน เป็นสูตรสำเร็จเลยคือผ่านไปหมดแล้วผ่านวิชาพวกนี้ไปหมดแล้ว เขาได้ร่ำเรียนอย่างช่ำชองไปหมดแล้วถือว่าผ่านแล้ว ที่พูดมาแต่ละอย่างไม่ว่าจะเป็นการ หลอกลวงพูดจาโกหกนะครับพูดเท็จ หลอกลวงคนนั้นคนนี้นะด่าทอบิดเบือนความเป็นจริงนู่นนั่นเขาก็พูดมาเอ่ยอ้างพูดมานั่นมันเขาทั้งนั้นเลย อ่า <laughs> แล้วพูดนี่มันด่าใครเออมันว่าใครมันก็ว่าตัวเองนั่นแหละ ไม่ได้พ้นหรอก ที่ผ่านมามันเป็นเขาทั้งนั้น ก็น่าเชื่อถือนะครับไม่น่าเชื่อถือใดทั้งสิ้นก็อย่าไปคบเลยเออเขาบอกว่าระวังนะอย่าไปคบคนนั้นคนนี้ ไปบอกใครอ่ะ เออไปบอกใคร ไม่ให้คบอ่ะ บอก เอฟ ซี เหรออย่าไปคบ พวกเขาเองอ่ะอย่าไปคบเออเขาจะพูดอย่างนี้อย่าไปคบเขา เออ เพราะว่าถ้าคบไปเนี่ยเสียเงินฟรีเขาพูดอย่างนี้นะเสียเงินฟรีนะไปคบอ่ะ ก็คือ ไม่รู้จะพูดยังไง เอฟ ซี นะเออทำทุกอย่าง ทำทุกวิถีทางที่จะ เอ่อ ที่จะยืนอยู่ในอ่าในสังคมนี้ แอดว่ายากแล้วนะคนเราเนี่ยยากแล้วที่มา อ่ายืนสังคมให้เขาเห็นเนี่ย ก็ไม่รู้เขาทนอยู่ได้ยังไง เออ แล้วเขาบอกว่า อ่า เจ้าแม่เขาบอกว่าเนี่ย ของเขาเนี่ย เขาจะไปนอนกับใครก็ได้ เขาจะไปทำอะไรกับใครก็ได้ อ่า เพราะว่า เขาก็ เออ มันเป็นของของเขา อ่ะก็ใช่อยู่ <laughs> เอาก็ที่ตามสบายแล้วกันนะ คุณจะไป ทำอะไรกับตัวคุณเองก็เชิญตามสบาย เออ จะไปนอนกับใครเขาบอกมันไม่สึกไม่หลอหรอกนะ เออ ก็เอา เอาที่สบายใจเนี่ยนะ <laughs> เออ อยากจะไปทำอะไรยังไงเขาบอกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าสึกหรอเท่าไหร่นะ ไม่มีใครเห็น เอ้า ก็ใช่ มันถูกต้องอยู่ เออ เอา เอาที่สบายใจ เออ อยากจะไปนอนให้ใครนะ จะไปทำอะไร หรือจะไปเป็นข้าวต้มมัดก็แล้วแต่ เออ ไม่มีใครห้ามนะ บอกได้เลย ไม่มีใครห้าม เออ ให้เขาดำเนินการไปนะครับ แต่ชีวิตของเขาอะนะ เขาจะคบกับใครหรือยังไง ก็สุดแท้แต่ แล้วก็ผล ผลลัพธ์ของมันน่ะ จะออกมาดีเลวก็แล้วแต่เขา อืม เราก็ดูกันเองแล้วกันว่า สุดท้ายแล้วความลับของเขา ความรักของเขาเนี่ยจะสมหวังไหม แอดว่าไม่สมหวังหรอก เอาจริงๆ แอดกล้าเชื่อได้ว่าไม่มีทางสมหวังได้หรอก <laughs> สุดท้ายเขาก็ไม่เลือก <coughs> เอาจริงๆ สุดท้ายเขาก็ไม่เลือก เออ แล้วยิ่งเขามีเงินด้วยเนี่ย เชื่อได้เลยว่าเขาคงไม่เลือกอะ เออ เพราะว่าคนมีเงินเขาจะเลือกเนี่ย เขาต้องดูว่ามันสม อ่า สมน้ำสมเนื้อหรือว่า มันสมเหตุสมผลหรือเปล่า อ่า ที่จะ อ่า ทุ่มเทไปให้เนี่ย เออ มัน มันคุ้มไหม อ่า มันต้องถามว่าคุ้มหรือเปล่า แต่อันนี้เขาดูแล้วไม่คุ้มหรอก ไม่คุ้ม ไปไหนก็ไม่ได้ครับ เออ พาไปไหนก็ไม่ได้ เออ ไปโชว์เพื่อนก็ไม่ได้ เอฟ ซี <laughs> เออ พาไปตอนที่เพื่อนนอนหลับแล้วอะนะ เออ เพื่อนนอนหลับแล้ว เออ แล้วเพื่อนถาม เฮ้ย เมื่อคืนพาใครมา เอ้า ไม่รู้เหรอ เออ พากูมาตอนกูนอนหลับแล้วอะนะ เออ เลยไม่ได้ทันเห็นกัน เพราะว่างั้น เออ มันจะพาไปโชว์ได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ เออ พาไปให้ เขากะว่าจะพาไปให้เพื่อนอิจฉาไง เออ เพื่อนดันนอนหลับไปซะก่อนนะครับ ไม่ได้หรอกนะครับ เขาคงไม่กล้าพาไปหรอก เออ พาไปออกงาน พาไปนู่นนี่นั่นน่ะนะ เออ ถ้าเขาเป็นคนดีสักอย่างถูกไหมล่ะ เออ ยังตัดตรงนี้ไปก็เป็นคนดี เออ นะ กิริยาท่าทางเรียบร้อยอย่างงู้นนี่ เออ มันก็ มันก็ยังพอหักล้างกันได้ใช่ไหมล่ะ เออ แต่นี่หักไม่ได้เลย เอฟ ซี ไม่สามารถจะหักล้างได้เลย เออ คือเสีย ตรงนี้ก็เสีย อุปนิสัยใจคอก็เสีย เออ ทุกอย่างเสีย เอาพูดง่ายๆ ก็ เขาก็ต้องคิดแล้วล่ะว่าไอ้ห่าเอ้ยกูจะกูทำไปเนี่ยคุ้มหรือเปล่าเออคุ้มกับ อ่า ที่จะไปเลือกหรือเปล่าเขามีสิทธิ์เลือกนะ เออเขามีสิทธิ์หาได้ แต่ว่าเขาเขาคงไม่เอาแอดว่าเขาก็คือ เออเหมือนกับเป็นทางผ่านเฉยๆอ่ะ อ่า รับรองได้แอดว่าเขาคงเป็นกะว่าเป็นแค่ทางผ่านแล้วก็เป็นแค่ ทดลองวิชาเฉยๆนะ ตอนนี้มีคนบี้บี้บ่อยๆนะ เอฟ ซี นะมีคนบี้บี้เขาบ่อยๆบ่อยๆตอนนี้เขาก็ยอมรับแล้ว เขาบอกมันเป็นตัวมันเป็นเรื่องของเขามันเป็นตัวของเขา เออเขาจะไปให้ใครเนี่ยมันก็เรื่องของเขา <laughs> เออเพราะว่ามีคนบี้ว่าโอ้เป็นไปอยู่คนไปไปหาคนนั้นไปหาคนนี้นัดกันไปเจอตัวนู้นตัวนี้แล้วนะครับเออเขาบอกว่าน่าจะมี something wrong กันแล้ว เออคือทนไอ้ทนแรงเบียดเบียดเสียดสีไม่ไหวเขาก็เลยยอมรับมาว่ามันเป็นเรื่องของเขาไง เออเขาจะไปให้ใครก็ได้ นะ แล้วก็ เขาไปหลอกเอาเงินมาขานู้นไปหลอกเอามาแล้วเขาว่างั้นหลอกเอาเงินมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวก็รู้แอดแอดว่าขานั้นเขาไม่โกเขาไม่โง่หรอกนะเออเขาแอดเชื่อได้ว่าเขาไม่โง่ไม่แน่นะ อาจว่าทั้งนี้อาจจะเป็นเหยื่อเขาก็ได้ อ่าแอดเชื่อว่าเขาคงไม่โง่หรอก อ่า ก็ไม่รู้ล่ะว่าใครหลอกใครเดี๋ยวค่อยดูต่อไปแล้วกัน อืมงานนี้ดังบอกตรงดังแน่นอน เออถ้าคิดว่ายังคบกันอีกต่อไปนะ อ่า แอดเชื่อได้ว่าเขาคงไม่จริงใจหรอก เพราะว่าคนที่เขาจะจริงใจด้วยเขาต้องดูครบ มาตราส่วนต้องครบทุกอย่าง อ่ามันต้องคุ้มอ่ะกับการที่เขาเสี่ยงออกมา ถูกไหมเขาสามารถจะเลือกใครก็ได้ระดับนั้นเขาเลือกได้อยู่แล้ว เออเลือกได้อยู่แล้ว เออมีแถวนั้นมีเยอะแยะไป เออนักทรงนักสาวโอ้โหแจ่มๆทั้งนั้นเลย เอฟ ซี <laughs> เออยิ่งอยู่กทมคนเยอะ เออร้อยแปดพันเก้านะเยอะแยะมากมาย เขาคงไม่เอาแบบนี้หรอกจริงๆ แล้วตอนนี้เขาก็เห็นอยู่ในโซเชียลกันอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแบบแบบไหนยังไงใช่ไหมเออเขาก็ไม่กล้ามาเสี่ยงหรอกเพราะมาเสี่ยงก็จะเปลืองตัวด้วยไง อ่าแล้วก็ พอมาเสี่ยงปุ๊บเนี่ยเขาจะโดนขุด อ่าตอนนี้โดนขุดไปเยอะแล้ว แล้วว่าถ้าเกิดยังถือว่ายังยังลุยอีกเนี่ยเขาก็จะขุดไปอีก อ่าโซเชียลก็ขุดได้อยู่แล้วนะขุดตรงนู้นตรงนี้อ่าที่อยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็จะเจอไปเรื่อยๆแล้วก็ประวัติเป็นยังไงก็จะขุดเรื่องประวัติไปอีกอ่ะ ก็จะเจอไปเรื่อยๆเออถ้าไม่ดีเนี่ยก็โอ้โหโดนไม่ไม่จืดเลยเอาพูดง่ายๆถ้าทำไม่ถูกต้องเนี่ย อ่าทำผิดศีลธรรมเนี่ยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่ เอฟ ซี หนักอะ งานนี้โดนขุดดูไม่จืดอะ แอดก็เชื่อได้ว่าถ้าคุณทำผิดเมื่อไหร่นะ คุณจะโดนขุดคุยดูไม่จืดเลย เออ ก็อย่าพลาดแล้วกันนะ อย่าพลาด ก็ ที่แน่ๆนะครับสวัสดีครับผมคุณมันเดนด้วยนะครับผม ที่แน่ๆนะ อ่าเขา เขาโดนแน่บอกตรงว่าเขาโดนแน่ อ่า ก็ไปท้าเขาอีกนะครับแม่ก็ไปท้าเขาอีกเอาดิเขาบอกว่า เชิญเลยร้องเลยเขาบอกร้องเลย เออไปฟ้องเลยเขาว่างั้น อ่าเขารออยู่นะ <laughs> เออไม่ต้องไม่ต้องท้านะครับเออเขาทำแน่เออไม่ต้องไปท้าเขาก็ทำแน่ เออแล้วก็ก็ตรงด้วยแล้วเร็วด้วยแอดว่าเร็วด้วย เออแล้วได้ข่าวนะครับว่าเขาจ่ายเงินมาแล้ว เอฟ ซี เออผู้เสียหายจ่ายเงินแล้ว นะ จ่ายเงินให้กับทนายแล้วนั่นก็หมายความว่าเขาเอาจริงนะเขาจ่ายเงินแล้วแสดงว่าเขา ให้ดำเนินการได้เลยเออเงินลงมาแล้ว เออนี่จบแล้ว เอฟ ซี เออ จ่ายเงินแล้วก็ถือว่า ถือว่าเขาดำเนินการแล้วล่ะนะไม่ เอ่อ ไม่มีน้ำลายแน่นอนเขาก็พูดอยู่ไม่ไม่ได้น้ำลายแน่ๆ นะเขาบอกว่าเขาดำเนินการแล้วก็มันก็จะเร็ว เพราะว่า เขาฟ้องตรงมันจะเร็วกว่า เอ่ออีกใช้เวลาไม่นานหรอกสัปดาห์สองสัปดาห์ก็รู้ผลแล้ว มันจะเร็ว เออไม่เหมือนกับเราไปที่สภ.อย่างนั้นไม่ได้มันนาน เออกว่าจะส่งเรื่องกว่าจะทำนู่นทำนี่โอ้โหเป็นเดือนเดือนสองเดือนนู่นนะสองเดือน น่าจะสองเดือนขึ้นไปเพราะว่างานไม่ใช่มีแต่งานนี้งานเดียวใช่ไหมมันเยอะแยะงานมากมายมหาศาล เอ่อต้องโทรต้องโทรถามทวงถามอยู่ตลอดเวลา เอ่อว่าไปถึงไหนแล้วยังไงอะไรยังไงเนี่ยเอ่อโทรไปเรื่อยๆนี่แหละ เพราะว่าถ้าเป็ดตรงเลยเนี่ยมันจบกว่า เออแล้วมันต้องเข้าข้อเลยนะ เออต้องเข้าข้อเนี่ยต้องได้ด้วยต้องเข้าข้อด้วยนั่นแหละชัดเจนเขารวบรวมมานานแล้ว เออทุกอย่างและเอกสารหลักฐานต่างๆเขาก็เตรียมไว้หมดแล้ว มันชัดเจนนะนะ ก็ดูกันต่อไปว่า แม่นะจะจะช่วยอะไรได้ อ่า ช่วยหางานให้ได้ แต่ว่าช่วยแก้งานให้ไม่ได้ แม่นะ เออ แม่ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะ หางานให้ลูกได้เยอะแยะ แต่ว่าไม่สามารถจะช่วยแก้งานให้ลูกได้ คือมีมาแล้วก็ ปล่อยไปตามธรรมชาติเลย แม่ว่าอย่างนั้น แม่บอกว่านี่แหละ ฉันช่วยหางานให้ <laughs> ลูกก็จะได้งานเรื่อยๆไง ลูกก็จะได้เงินด้วยนะ ได้งานด้วย เออ แต่แม่ก็ช่วยได้แค่นี้แหละ ช่วยหางานให้เท่านั้น ไม่มีสิทธิ์ไปแก้งานใดๆสิ่งคือแก้ไม่ได้อะ เออ ก็ปล่อยไปตามยถานะครับ ประมาณนั้นนะครับ เอฟ ซี เออ แม่ที่ดีเป็นอย่างนั้น ปล่อยให้ลูกโดนไป <coughs> ใช่ แก้ไขบ่ได้นะครับ สวัสดีคุณยุพดีด้วยนะครับ ทุกท่านนะครับ แม่สุมนนะครับ สวัสดีครับผม เออ ใช่ ยังยังโดนใช่ไหม โดนที่จะเหลือเหรอ เออ ปล่อยมันไปเลย ใช่ คุณนิดานะครับ ก็เข้าไปไอ้นี่แล้วไงนะครับ อ่า ที่สภ.น่ะ เขาก็ไปไหว้สวยรวยกระเช้าแล้วไง <laughs> เออ นะ เขาก็ไปไหว้สวยรวยกระเช้าแล้วไง ไปขอโทษแล้วไง เออ ตามนั้นนะครับ ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาก็ต้องไป เอ่อ ไปไหว้สวยไง รวยกระเช้าไปแล้วไง ก็จบนะ ใช่ เขาสบาย ก็ต้องเตือนกันแหละ แต่ก็ยังมีคนให้อยู่เหมือนเดิมนะ เอฟ ซี มันเขาไม่สนใจหรอกนะ <laughs> เอาจริงที่ผ่านมาเนี่ย เราพูดไปเถอะ เขาก็ไม่ได้ใส่ใจนะ แม่ไม่ค่อยสบายกินยาแล้วง่วงแม่ขอตัวได้เลยนะครับ คุณแม่ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เออ มะม่วงฝอยยังเจอใช่ไหม เจอหมดแหละ ใคร ใครที่อยู่ฝั่งเดียวกัน ตอนนี้อยู่ฝั่งเดียวกัน มี มีเป็นประเด็นแล้วล่ะ แอดบอกเลยเลย เป็นประเด็นแล้วนะ เออ คนที่เป็น ผู้ใหญ่ใจดีคนอะไรเนี่ย เรามีประเด็น มีการฟ้องร้อง เอฟ ซี ลองคิดดูเอาแล้วกันนะ เออ มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ถูกไหม เออ ถ้าดีจริงเขาจะไปฟ้องร้องทำไม ถูกไหมล่ะ ถ้าคุณเห็นคุณค่าของเขา เขาจะฟ้องร้องทำไม เนี่ยเมื่อคุณไม่ฟังเลยเขาอุตส่าห์มาพูดแล้ว เขาอุตส่าห์มาขอเคลียร์แล้ว ขออธิบายแล้ว ไม่ฟังเขาด้วย ไม่ฟัง ไม่ฟังเหตุผลเลย เขาบอกไม่ฟัง เออ แล้วก็ยังเน้นย้ำอยู่ว่า คุณก็ยอมรับสภาพไปแล้วกันเขาว่างั้น เออเขาเชื่อทางนี้ <laughs> โอ้โหจบเลย นะ จบแล้ว ถ้าเขาพูดแบบนั้นน่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะต้องไปคุยกัน ไม่ต้องอธิบายใดๆทั้งสิ้น <coughs> เขาไม่ฟังเหตุผลบอกแล้วไง <coughs> อืม